ครับพี่น้องครับพี่น้องกำลังติดตามช่องอะตอมลำเพลิน Official ครับ เอ่อหลังจาก ตื่นนอนกำลังสิไปจัดของครับไปเต้นนั่งเจ้าของแบบนี้ ครับ บรรยากาศวันนี้ที่ งานมื้อนี้อยู่อำตำบลขนองพระครับ บ่เคยมาเล่นที่ยักเทื่อ แต่ว่าอยู่ข้างในอยู่ใกล้ๆเขาใหญ่ครับอยู่ใกล้เขตเขาใหญ่อยู่ตีนเขา อำเภอปากช่องครับ จะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศงานครับงานมื้อแลงนี้ <coughs> งานแรงนี้ชมฟรีครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงชมฟรีแต่ว่าก็ ไปจัดเต็นท์ที่นั่งของก่อนครับ โอ้คนเป็นตะหลายแท้มื้อนี้ฮะ งานฟรีคนหลาย
งานอืมงานที่คนหลาย
น้องเนี่ยครับพอ
บ่จ้ะ
โอ้ แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งหมอลำอยู่เนาะครับ
เบิ่งจ้ะ
แม่นแม่นนี่ครับอันนี้คณะคณะกรรมการหมู่บ้านครับ
จ้ะ
โอ้เพิ่นก็ วัดก็ดีเนาะวัดเพิ่นเพิ่นสร้างใหม่บ่ครับ
จ้ะ
โอ้พระครูเพิ่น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 มาแต่ไสครับเพิ่นเพิ่นอยู่โดนแล้ว
พระครูเพิ่นก็คนบัวใหญ่จ้ะ
โอ
แต่ว่า
้
หาก
คือ
มูลนิธิอุบลเลิศผู้เพิ่นเฮ็ดกฐินนี่ล่ะเพิ่นมาสร้าง
อืม สาธุผมก็อยาก ถ้าเจ้าของมีวาสนาดังเรามีเงินก็อยากสร้างวัดสร้างวากันล่ะฮะ ครับ
ทานข้าวค่ะ
ครับผม ไปจองที่นั่งก่อนถือว่าสถานที่ดีครับสถานที่ดี
สอดแจ้งเด้อ
สอดแจ้งผมมีสอดแจ้งอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้นอน
สอดแจ้งนำกัน
สอดแจ้งนำกันครับ อะไรครับ งานเมื่องานเมื่อวานบ่ครับ อ๋อผมเป็นคนบึงกาฬครับ คนในวงนี้คือมีทุกจังหวัดเลย มารวมกัน <laughs> คนทุกจังหวัดครับครับไปหาเลาะดูงานก่อนจัดสถานที่ครับ คณะกรรมการ ครับ เพิ่นว่าโอ้เพิ่น สร้างวัดผมก็จะ ไปทำบุญเพิ่นสักร้อยหนึ่งครับผมก็ทำงานเออผมก็ทำบุญงานละร้อยละร้อย มื้อมีก็ทานหลายแหน่ โอ้ท่าน ท่านบุญจนฮอดมื้อปิดวงนี่ ก็ได้หลายพันหลายหมื่นนะ วันที่เรามีวันที่เริ่มเราหาเฮาดังแล้วผมก็อยาก เป็นเจ้าภาพกฐินอย่างนี้ครับจะได้เป็นบุญส่ง ในเส้นทางมื้อใดมื้อหนึ่ง อาจจะบ่สำเร็จในอาชีพทางศิลปินอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรในชีวิต อาจจะทำให้เฮา บุญอาจจะส่งเฮาใช่ครับให้เรามี สร้างมีหยัง เดี๋ยวผมไปจัดของครับเพราะว่า เต็มมือเลย นะแล้วก็ค่อย ไปถ่ายบรรยากาศ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาจองที่นั่งครับ เดี๋ยวไปหาที่นั่งของผมก่อน อู้เลียงสับหลาบเลย เอายังบ่ทันต่อไฟอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่โอแม่
เพิ่งมาเพิ่งเข้ามา
แม่โอมาถึงกี่โมงครับเนี่ย
อะไร
มาฮอดจักโมงได้นอนเลยเนาะ
โอ้ยคุณแม่มาหอดแต่สาวๆพูดไปเฮ็ดธุระอยู่อยู่ใน
นะ อันนี้รถติดโอ้ยตั้งแต่ รถเขามาชนกันอยู่คลองไผ่
อ๋อ
ยาวเป็นสิบโลเลย
ก็ธรรมดาละลูก
โอ้ยหน่อยกัดได้นอนเลย
เป็นมีใครเป็นอะไรไหมอ่ะ
ไม่มีใครหมายถึงว่า
มีใครเป็นอะไรไหมคนที่เขาชนกันนะมีใครเป็นอะไรไหม
ใครขู่แต่ว่ารถติดว่าผมนอนอย่างเดียว
อ๋อ
ครับผมไปหาที่นั่งก่อน
โอเคโอเค เจอกัน
พี่เวอร์กินข้าวยังเนี่ย วันนอนเพิ่นกัด
แล้ว
พักดีเนาะ
อืมรับเลย
คุณพ่อ
<coughs> รับเลยจะตอบกิน
การชัย เมื่อยครับเมื่อยแห้งพอการชัยเพราะว่าเพิ่นถ่ายคลิปเบิดมือครับ <laughs> วันนอนฟันหาเงินครับ ทำรายงานของเพจสาวน้อยตลอด
พี่กันชัยเราไปจิบกาแฟไหม
อันน่ะจิบกาแฟอยู่ไส
นี่ไงเจ้าภาพเขาเลี้ยงกาแฟแล้วก็เราก็ไปทำบุญด้วยเผื่อเราถูกสิบแปดล้าน
มีกา สาธุให้ถึกนำแน่ครับจักแสนก็ยังดี ถึกรางวัลนะ จะไปทำบุญทำบุญ พี่แก้มพี่แก้มหายดียังครับ
ยังไออยู่ค่ะสวัสดี
โอ้ยังไทยดีโอ้ยอยากฟังเสียงหวานๆแน่นอน
โอ้ยามใดสิ
แม่นครับ สาขอให้หายเร็วเด้อ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ผู้ใดก็ได้ แม่ติ๋มเพิ่นก็แต่งหน้าแล้วครับเพราะว่าแม่ติ๋มต้องไปรำถวายผู้หญิงห้าคนครับ เพราะว่าแม่ติ๋มเพิ่นเพิ่นงามครับเพิ่นก็เลยต้องถูกคัดเลือกไป
เอองามกว่าหมู่เลยเด้จ้ะ
ครับ เป็นแม่ที่สวยที่สุดในวงเลยนะครับพี่น้อง คนบึงกาฬนะครับหน้าตาดีทุกคนน่ารัก ใจดีด้วยคนบึงกาฬครับ
จ้า
ใครบอกก่อนแม่ละ ให้แม่แต่งหน้าครับพี่น้อง อะไรเนี่ย
เอามาเอาสากค่ะ
โอ้เอาแสบแค่แล้วไปอาบน้ำจังเนี่ย
อาบแล้วค่ะพี่อะตอม
อันนี้เดี๋ยวตั้งหลักก่อน รู้สึกว่าจะเสี่ยงเหลือเกิน ลองครับหาเต้นผมครับเต้นอยุใส่นอเต้นเต้นเต้น โอ้ย จะลงครับพี่น้อง จักไผเป็นไผเต้นอยู่ใส่ก็บ่รู้ผมที่นั่งที่ฟังคนก็บ่รู้ เลาะเบิ่งก่อน แม่นแนวใดแม่นแนวใด อืมบรรยากาศครับเป็นขี้หิน ถือว่าสถานที่ดีครับบ่บ่บ่เป็นฝุ่น สถานที่ดีเป็นขี้หินอ่าคือเจ้าเฮ็ดหนทางนะครับ เป็นหิน สถานที่ดี รถปั่นไฟครับสถานที่ยังมีที่ว่างเยอะเลย จ้าจ้า เลาะหลังเวที ดีแท้ว่ะ เอ้าก็เพิ่งรู้ว่าพี่เออยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อครับ
ไม่ลึกนะ
ลึกนะ
เพราะว่าเข้าออกตรงนี้
โอ้นี่ครับพี่น้องทางเขา แต่ว่าเข้าเข้าออกบ่อยๆก็ชินแล้ว ถ้าคนไม่ใหม่ก็หัวซนหงายหลังบึ้มด้วย
ขนาดเข้าออกบ่อยๆก็ยังชน
นี่เด้อ๋อแต่ตรงนี้มันตันแล้วเนาะเนี่ย
บางทีวิ่งวิ่งรีบๆก็หัวชนเหล็ก
ฮะ แต่ว่าโอ้เพราะปานร้านขายของครับร้านขายใส่ชุด เธอจัดระบบดีๆของพี่ครับ ไปแล้วพอควรละ อู้ได้อะไรกินเนาะ บ่บ่พ้นตำบักหุ่งอยู่เด้ตัว ขาดไม่ได้เลย
บะหมี่กับลูกชิ้น
เติมเกลือแร่แมนอันนี้จะไปหากินลูกชิ้นครับ
อยากกินจากกันพระเอกอะตอมคือสิแซ่บเนาะ
แล้ว เอาลูกชิ้นแดงลูกชิ้นฮอทดอกหรือลูกชิ้นกลม
เอาของผมเหรอ
อันอ๋อ
อยากกินลูกชิ้นคนไทย
อ๋อนั่นนั่นนั่นโอ้ไปแหละ เดี๋ยวมันสิยาวครับเดี๋ยวมันสิยาว
ยาวบอก
บอกหมายถึงว่ามันจะพูดยาวไล่ยาวไปไปแล้วไปแล้ว อะไรนะลูก กำลังสิยางมาถามว่ามันคือกลางปะว่าอุ้ยหาแบบ
เต็นท์อยู่ฝั่งทางรถขน
อ๋อรถขน
ข้างเต็นท์พี่ตาต้า
ทางเป็นที่ตาต้าโอเคอธิบายก็พอแล้ว แต่ยังกินหัน
ลูกชิ้น
โอ้ยประโมทลูกชิ้นพี่น้องยังว่าโมลูกชิ้นนี่เลย
ไม่มีสไม่มีสปอนเซอร์เนาะ
ฮะ
ไม่มีสปอนเซอร์ซื้อ
สปอนเซอร์ โอ้ยไอ้ก็กินแต่อันนี้แหละง่ายๆพอตังออกแล้วก็ค่อยไปหากินหมูกระทะในย่างอะไรเอา นะครับ สาวน้อยผู้ดูแลเคียงข้างครับ ไอ้ก็ย่างมาถามว่า งงเข้าไปงงเลยนะว่าเอ้ามันคือซับซ้อนกันแท้วะเหมือนเขาวงกตเลย ไม่หยัง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตาคือโบคือเบีย นี่แหละ
ไปไหนมา
กินเบียร์อะไร
โว้ย
บอกว่าหมายถึงว่า
เว้าไป
กินอะไร เออขอโทษขอโทษลืมไปไม่ไม่น่าไม่ไม่ ไม่ไม่น่าพูดเลย เขา แก้เมื่อยแก้เมื่อยดูเฉยๆ เอ้ยบ้านหลังน้อยแต่ละคน ครับ ก็ทราบแล้วครับว่าที่นั่งผมอยู่ไส ก็ต้องมาถามน้องเพราะว่า ให้น้องเพิ่นเป็น เพราะว่าอยู่กับน้องปอน้องปอเป็นคนจ้างครับผมก็เป็น คนจัดสถานที่ซอย นะครับ อยู่เป็นเพื่อนน้องปอเพราะว่าอยู่ข้างเต็นท์พี่ตาต้าครับ ข้างเต็นท์พี่ตาต้า อยู่พี่ครับพี่น้องน้องมากางให้อยู่พี่ อยู่ข้างหลัง ครับผม ได้อะไรกินเลย ตำบักหุ่งย่างไปก็ย่างไปหาบักหุ่ง ครับ <laughs> อาหารหลักครับ ลูกกินแล้วบักหุ่งสวัสดีครับ โอ้หนีบ่พ้นเกมเลยเนาะอยู่บ้านก็เล่นเกม บ่เป็นหยังคลายเครียดคลายเครียด ครับผม นี่เด้ เอา เต็นท์ผมอยู่ไสครับ เอาบ่แม่นยังบ่ทันแม่นดอกเด้พี่น้อง เอาวนไปอีกครับวนไปเขาบงกช ย่างหาก็ได้ สาธุครับ สาธุสาธุ เอาหาอีกต่อไปครับ มาตั้งอยู่หลังรถสุขา รถสุขา แล้วก็เอา ผมก็เป็นคนบ่ลุกไปไสครับ เป็นคนไม่ค่อยไปไหนก็ระวังของ จะมาตั้งอยู่อั่นรถอันนี้คักเนาะ ครับ ครับ หน้าห้องน้ำเลยครับมื้อนี้สงสัย ตั้งบ่อนจั่งซี้ต้องถูกหวยแน่นอนครับ สองเจ็ดครับอายุผม ยังหาสองเจ็ดไม่ได้แต่วันนี้ ผมก็เห็นพี่สุเพิ่น ดีใจด้วยกับพี่สุครับเพราะว่าผมก็ได้ ซื้อไปเหมือนกันครับแต่บ่เห็นนะครับ เลขทะเบียนสองหนึ่งหกหกครับขอนแก่นครับ โตโยต้าแก่นนครนะครับ ดีใจดีใจกับพี่สุครับเฮงๆเด้อให้น้องได้เฮงนำเด้อพี่สุเด้อ นี่ครับเต็นท์ผมครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับเนี่ยที่นั่งผมครับ สบายสบายบ้านหลังน้อยคอนโดวันนี้จะพาพี่น้อง ไปเบิ่งงานหน้าเวทีครับเพราะว่าเพิ่น งานนี้เป็นงานฟรีและก็บ่ค่อยมีหมอลำมาเล่นครับอยากไปถามว่าพี่น้องเพิ่นเป็นจั่งใดครับดีใจบ่ ได้มีหมอลำมาเล่นใกล้ๆครับ โอ้รถสุขาจอดใกล้ๆปานนี้หัว สอบถามเพิ่นครับ สอบถามสอบถามสอบถาม พี่น้องเป็นจั่งใด มีหมอลำมาเล่น นี่ประตูทางออกนำ นี่ประตูทางออกนำโอ้สวัสดีครับแฟนคลับพี่โมเมครับ ฝากช่องน้ำด้วยนี่เนี่ย ฝากช่องอะตอมลำเพลิน Official นะครับฝากช่องอีกครับ ฝากช่องอะตอมลำเพลิน Official เด้อครับ
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะฝาก
สตาฟสตาฟครับ
โมมี่เขามาแรงจ้ะ
น้องอะตอม
ติดต่อกัน
ช่องนี้เนี่ย ช่องนี้เขาโมแรงมาแรงนะ
ครับ
ฝากน้องอะตอมด้วยนะคะ
โมมี่คำคูณเนี่ย
โมมี่คำคุณ
ช่องอะไรนะน้องอะตอม
แมน อะตอมลำเพลิน Official
อะตอมลำเพลิน Official ครับ
นี่ฝาก เอฟ ซี ทุ
กำลังถ่ายบรรยากาศพอดี
ฝากช่องน้ำหนึ่งด้วยครับ ช่องน้อยๆช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
เอาฝากช่องกันละพี่น้อง บ่าวตุ้ยพี่ตุ้ยครับไปพี่ตุ้ยก็มาแรงทีมงานเบื้องหลังครับพี่ตุ้ย
ฝากช่องด้วยนะ
ครับ
กราบงามๆเลย
คุณนะ
ส่งคนมาแห้งหลี
ก็เริ่มเว้าเป็นเนาะผู้ใดอะไรเนาะ ไหลเรื่อยๆ
พี่เอฟให้ ไปไปไปจ้าจ้าโอเค
ครับป้าเข้าไปรอครับไอ้ ครับพี่น้องก็มาให้กำลังใจครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง งานฟรีครับพี่น้อง อู้ ตอนนี้เวทีเราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่ากำลังติดข้างเครื่องดนตรีติดคานไฟครับ วันนี้คนเยอะครับงานฟรี
แล้วมันส้มก็เห็นเองเหรอ
โอ้นั่งหน้าเวทีเลย สวัสดีค่ะ เข้าช่อง YouTube ครับฝากติดตามนะเด้อ ช่อง YouTube ครับ งงอะตอมลำเพลิน Official ครับ แมนครับ ป้าดคนปากช่องมีแต่มีแต่คนงามๆเนาะ ครับผมอ๋อบุรีรัมย์ก็มาไก่แท้ โอ้มาทำบุญกฐิน เป็นบ่ครับเจ้าภาพครับ เออ นะครับอันนี้เป็นเจ้าภาพครับเจ้าภาพงานกฐินครับพี่น้อง ป้าดเพิ่นกัดเสื้อแดงเลยเนาะ เด่นขนาดเลยมองมาแต่บนเวที
เจ้าของเจ้าเจ้าของวงไปไหนจะหนุ่มโจเหรอ
เพิ่นอาจจะพักผ่อนอยู่ครับนะครับ
โอ้พักผ่อนอยู่พักผ่อนอยู่พักผ่อนอยู่
ครับเพิ่นบ่สบายครับ
เนี่ยอ๋อ
แม่นเป็น
ลองลองบนภายในนะหัว
กา กาเลือกกาถ้าเบิ่งว่าหัวหน้าเพิ่นจะได้จักเพลงครับเพิ่นร้องตามเพิ่นครับ
ไอโจ
มามาครับมาเพิ่นอยู่บนรถ
ว่าจะเอายาไปให้เรากินเนี่ยนี่
อ๋อครับโอ้แฟนคลับน่ารักมากเลยพี่น้อง ครับผมแต่รอเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับสาดเต็มแล้วหน้าเวทีครับหน้าเวที โอ้ยพี่น้องงานเพิ่นให้มาเบิ่งกำลังใจสาวน้อย เต็มศาลาเลยครับ นานๆทีมีหมอลำมาทางนี้เนาะครับแม่นแม่นแม่นบ่ครับ คณะ
นี่แหละเนี่ย เออเพิ่งจะมีนี่แหละก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนหามาเนี่ยเพิ่งมา
อืม งานฟรีงานฟรี ครับ คนก็ทยอยเข้ามาก็จะอยู่ประมาณพันกว่าๆแล้วครับตอนนี้ครับ ทยอยเข้ามาแล้ว ผมก็ ไป พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศแล้ว ค่าเก็บบัตรเข้าผ่านทางครับเก็บค่าดอกมงดอกไม้ ค่าครับ ผมก็จะไปทำบุญครับจักหน่อย ทำบุญนิดหน่อย ทำบุญจักร้อย สะสมบุญไปได้ครับ จากทำบุญกฐิน ตามงานแหน่ทำเนื้อผมมีผมดังกะผมก็จะทำเป็นเจ้าภาพกฐินเหมือนกันครับที่บ้านสร้างวัด
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเชิญ
สร้างโน่นสร้างนี่ไปครับทำผ้าป่า ขอให้ลูกมีชื่อเสียงเด้อโอ้ เริ่มไป
ยังแต่งตัวนั่งนี้นะ
ว่าเรามีโสมโมทีครับ
ดีนะท่านนายกท่านนายกวันนี้ก็แต่งตัวสวย
อ๋อมิกเซอร์เขาอยู่ตรงนี้ครับ
ท่านนายกอบตนะครับท่าน ประกอบแก้วประทุมทิพย์ของเราครับนายกใหม่หมาด
ครับสถานที่ดีมากๆเลยครับ
และทีมงานครับ ยังเปียกอยู่นะครับ
เปิดเต็มที่เลยเพราะว่าข้างหลังนี่
และทีมงานขนม
ข้างหลังนี่เป็นภูเขาครับ
พัฒนาชมใหม่นะครับ
ข้างที่หันหน้าเวทีนี่จะเป็นภูเขา
เมื่อเจ้าไปดี
เปิดถึงเจ้าป่าเจ้าเขาไปเลย
กลั้นใจทนเอา
ขอหน่อยครับขอหน่อย
ครับ
สวัสดีครับ มาขอเครื่องดื่มเพิ่นครับ เย็นๆเลย
ใจ
โซโมที่ครับนี่ ขอบคุณครับ แจกมือจะขวดครับเนี่ย วันละพันขวดใช่ไหมครับใช้เวลาแจกอยู่ที่ จักนาที <laughs> โอ้ถึงสิบนาที ครับ
ได้ชมได้ครับวันนี้
<coughs> แจกบอดสิบนาทีครับของฟรี <coughs> โอ้ยไม่อยากเนาะสิมากินโสมมันสิมากินโสมมันยังคือไอ้วะ <coughs> ได้ครับ ขออนุญาตกินโสมมันครับจังหน่อย ดื่มโสมแล้ว
โกริห้องเย็นเราห้องห้องเย็นเราก็มีนะครับวันนี้มาสองคัน
ก็ ไปทำบุญครับสะสมบุญครับทำบุญกฐิน หนึ่งร้อยบาท
ทำบุญนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
ผมจะชอบทำ
อ่า ครับเรียนเชิญทำบุญครับร่วมกัน
ก็เป็นคนชอบทำบุญ ทำบุญทำบุญครับ ทำบุญสมทบบุญครับ
นะครับใส่ตู้ก็ได้นะครับใส่ในไม้ก็ได้ครับใส่บาตรก็ได้ครับ
ใส่บาตรใส่บาตรแล้วเนาะ
ครับใส่บาตรได้ รับแผ่นทอง
สาธุครับผม
ครับใส่ใส่นี่นะครับรับแผ่นทองแล้วก็ดอกไม้นะครับได้เลย
เรียกก็ยังนี่ครับ
ครับไปขอพรครับ
สาธุครับ
พระหินทรายนะครับ อ่า
คนละร้อยก็
พุทธรูปหินทรายปางประทานพรนะครับ
เอาไปนั่นนะครับพี่น้อง
ตามเราขอรูปครับทำทองปิดนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับครั้งหนึ่งครับครั้งหนึ่ง
ใส่บาตรครับ
ปีหนึ่ง
ครับพี่น้องโอ้พี่น้องมาให้กำลังใจครับ ทั้งคุณยาย ผู้เฒ่าผู้แก่ครับมาเบิ่งหมอลำครับ วันนี้เป็นงานฟรีนะครับงานฟรีงานฟรี คนละแวกใกล้ๆปาก ปากช่องปราจีนเนี่ยโคราชใกล้ๆครับเพิ่นก็มาเบิ่งครับ โอ้ คุณยายก็มาดูหมอลำครับคุณยาย นาทีนั่นเลยเนาะ หมอลำก็คือในดวงใจของคนอยู่แล้วครับ ทางสอบสอบถามคุณยาย ยายมาเบิ่งหมอลำบ่
ฮะ
ยาย ยายมักเบิ่งหมอลำบ่ครับ โอ
หมอ้ลำ
เคยเบิ่งบ่ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
เออ
โอ้ อันนี้ก็ออกช่อง YouTube ผมครับ ครับผมยายอายุจักปีแล้วครับเนี่ย
แปดสิบสี่
ฮะ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่โอ้งวดนี้แล้ว แปดสี่แปดสี่ พี่น้องครับคุณยายมาเบิ่งหมอลำครับโอ้ สิบ่ดังแห้งบ่ยายโอ้กะกะประมาณนี้เนาะ
เออมันนี่แหละ
กะ กะระยะแล้ว ดังพอดีพอดี
เนื้ออยู่กันไหนเนี่ย
เบิ่งฮอต อะไรครับ
เนื้ออยู่กันไหน
ผมอยู่ในวงนี่ครับผมมา
วงน่ะ
ครับผมอยู่ผมอยู่กับวงนี่แหละครับ เป็นศิลปิน อยู่ในวงนะครับ ช่วงนี้ก็มาเดินถ่ายบรรยากาศนิดหน่อยประมาณสองทุ่มกว่าๆก็ไปแต่งตัวแล้วครับผม ครับ มันมวนเด้อครับผมมาผ่อนคลายเนาะ นานๆทีจะมีใช่ไหมครับมาที่นี่แมนบอ นานๆทีจะมีหมอลำมาให้ดูใช่ไหม โอ้
ก็มาดูได้อยู่กับน้องผัดไทยนี่
คุณยายบ้านอยู่ไกลปะครับเนี่ย
กับน้องผัดไทย
มาพอใต้ประมาณจักโลครับเศร้ากว่าโล หมอมาครับลูกหลานจะค้นครับเนี่ย
มาอยู่
อ๋อ
ไปซื้อของอยู่
ครับไปซื้อน้ำกินกับข้าวแมนแมน มวนมวน
มาจากคนเหล่านั้นน่ะ
ครับผม
มาหลายคนหมด
สมาชิกมีอยู่สองร้อยกว่ากับเกือบสามร้อยครับเกือบสามร้อยเลยแม่
โอ้
แม่น
จ้างมาแพงเนาะ
มวนมวน ครับแพงอยู่ สองแสนกว่า
ดัง
ครับ
อันนี้ดังอยู่แล้ว
ครับสาวน้อยบ้านแพงเครื่องเสียงก็ดีสุดยอดเลย
จ้า
นมนม
ค่ะ
โอ้ยายกัด แปดสิบสี่กัดฟังแบบบ่ได้เลยเนาะ
ค่ะ
กับมวนมวนกับบ่ได้กับบ่ยายคนเดียวก็สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับกับบ่ได้อัน
ไม่ได้เป็นไรดอกไปขายของทุกมือ
โอ
ไป้ขายสุโขทัยนี่บอนกล้วยทอดมันทอด
อ๋อ ครับผม
เขาไปรับไปส่ง
ครับครับมวนมวนเบิ่งหมอลำสอดสอดแจ้งบ่นี่ครับ บ่ล่ะก็ตามตาม
ก็ไม่หู้เหมือนกันเขาหายกลับตอนไหนก็กลับนับเขา
ครับ พอมาผ่อนคลายเนาะ
เออขึ้นรถมาขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาอาสาม
ผ่อนคลาย โอ้อัดสามเลยมอไซค์มา หนาวครับเอาเสื้อแขนยาวมานำเด้อ
อืมแต่ก็ยาว
ครับครับ
มันก็อุ่นอยู่แล้วนะมันไม่หนาวเท่าไรหรอก
ครับบรรบรรยากาศมันอยู่ไกลเขาเนาะ
จ้าอยู่ใกล้เขา
ลูกไปนอนก็ยังว่าเย็นอยู่เย็นอยู่ครับ คนหลายดีแล้วครับอยู่ตรงนี้ผมว่ามันเหมาะพอดี
ค่ะ
พอดีพอดี
ค่ะ
ครับเบิ่งหมอลำม่วนๆเด้อ
ค่ะ
ครับม่วนๆมีความสุขมีความสุขครับลูกขออนุญาตไป แต่งตัวอาบน้ำก่อน
เออไปเถอะลูกลูกจ๋าไปเลย
ครับผมครับ ครับ
ยายพูดเพาะอยู่แล้ว
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับม่วนๆครับ ตามคุณยายคุณยายเบิ่งมาเบิ่งหมอลำครับพี่น้อง ผมก็ไปหาอาบน้ำครับ แต่งตัวกันนะครับ มาแล้วเอ่ยใครมาแล้วเอ่ยมาแล้วมาแล้วน้องลาคอยสวัสดีค่ะน้องลามาออกกันได้แล้ว
มาหอดสักพักแล้ว
มาฮอด มาฮอดจอดถึง
แต่ว่ารถติดแห้ง
พี่ไปเตรียมให้เรียบร้อยแล้วที่
จ้าเห็นแล้วค่ะ
โอ้ยสังเบิงไอ้ไปหาเอา
ฮะ
จากมันอยู่สวกได้พุ่นน่ะพี่ก็เดินอ้อมอ้อมมาอยู่ตรงนี้โอเคน้องปอไปแต่งตัวแล้วนะครับผมอีหลาน้อยอีหลาน้อยอีน้อยน้อยไปแต่งตัวครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ผมกะไปอาบน้ำแต่งตัวครับแต่ว่าหนาวก็แต่มันก็อยากอาบครับให้ให้ร่างกายสดชื่นครับให้ร่างกายได้ตื่นได้สดชื่นไปแล้วครับบ๊ายบายครับขออนุญาตไปอาบอาบน้ำแต่งตัวครับรถบัสอยู่ใกล้ๆครับฝากพี่น้องที่ตามช่องอะตอมลำเพลิน Official นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณพี่น้องที่ชมและเบิ่งจนจบในที่สุดท้ายของช่องอะตอมลำเพลิน Official นะครับฝากกันด้วยครับบ๊ายบายครับ